รับบทเป็นเวฟนะครับหรือว่าเจ้าชายดาวินครับเจ้าชายดาวินเนี่ยเป็นคนจิตใจดีครับผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเสมอครับผมปกติแล้วเจ้าชายดาวินจะเป็นคนที่น่ารักสดใสแล้วกันแบบมี energy ดีๆมี energy บวกอยู่ตลอดเวลาเลยเราก็รู้สึกว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยก็จะรู้สึกไปด้วยว่าแบบเขาเป็นคนแบบนี้นะต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากว่า อีกไม่กี่เดือนเนี่ยเจ้าชายดาวินเนี่ยจะต้องเข้ารับตำแหน่งรัชทายาทอย่างเป็นทางการแล้วใช่แล้วก็มันเหลือเวลาอีกไม่มากเขาก็เลย แอบหนีมาเที่ยวประเทศไทยใช่ครับแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดครับเมืองที่เจ้าชายดาวินอยู่นะครับก็เป็นประเทศสมมุติที่พี่โจคิดขึ้นมาชื่อประเทศว่าอารันทาครับ แต่ว่าอารันทาเนี่ยก็อยู่ในเอเชียนะผมแล้วก็เราอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ทะเลสวยครับผมแล้วก็ดาวินเนี่ยก็อยากไปเที่ยวทะเลสวยๆหลังจากเจ้าชายดาวินนะครับฟื้นขึ้นมาก็ จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็ลาวาก็ตั้งชื่อ ให้ดาวินใหม่เป็นเวฟถึงความทรงจำเขาจะหายไปครับแต่ว่าไม่ได้หายไปทั้งหมดพวกนิสัยเก่าอะไรอย่างนี้เขาก็ยังอยู่มันจะมีแต่นิสัยเก่าที่เขาเป็นเจ้าชายมาทั้งชีวิตของเขาอ่ะมีคนคอยทำให้มีคนแบบ คอยดูแลตลอดครับก็จะแบบมีความเอาแต่ใจติดมามันก็เลยทำให้ลาวายิ่งไม่ชอบเวฟ
คุณจะไปไหน กลับกรุงเทพไม่ได้ เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่
มึงเป็นใคร พ่อแม่กูเหรอหรือมึงเป็นเมียกู เวฟเนี่ยมันแปลว่าคลื่นถูกไหมก็เขามากับคลื่นก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเวฟพอรู้จักแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยนนะเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนรักเด็ก เป็นคนที่จิตใจดี
ตอนที่ความทรงจำไม่มีเลยใช่ไหมตอนมาอยู่กับพวกเราก็ เหมือน เด็กเพิ่งเกิดใหม่อยู่ในร่างของคนที่โตดีกว่าเขาก็จะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบอยากเห็นแกงส้มอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้จักว่าโอ้อันนี้คือแกงอะไร หรือว่ามาเห็นคั่วกลิ้งใต้ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเอ้ยสิ่งนี้มันคืออะไรทำไมมันอร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวฟเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น character ที่นุ่มนิ่ม ต่อให้ความจำเสื่อมเนี่ยเขาก็จะมีรากฐานที่เจ้าชายก็คือเจ้าชาย การวางตัวการพูดความคิดความอ่านเนี่ยก็จะมีความแบบ ถูกสอนมาดีประมาณนี้ครับ